ไม้ทางขึ้นมันอยู่มันอยู่ทางเก็บคาลัมบัตทางต้นไม้ทางขึ้นอ่ะ
หนอนมาเวล
มันมันไม่ยอมมาใกล้ๆว่ะถ้ามาใกล้ๆคือเปิดเลยนะ ไอ้มอนล่อมาพุ่มไม้ที่พี่อยู่ดิ
ให้มอนเปิดให้ได้ปะ
เออไม่รู้อ่ะ มอนเปิดปะ
ล่อบ่อได้
รอบอได้
ได้
เอาไงวะ
ผมเปิดมาเลยนะ
ตรงไหนวะเปิดเปิดมาแล้ววิ่งมาใกล้ๆอ่ะ
เออเปิดมาแล้ววิ่งมาเลยเปิดแม่งเลยอุ้ยเฮ้ยคิวอะไรอีกอ่ะ
กิวกิวมิยา มีมิยามีสองตัวไอ้เหี้ย
มันบวกกันปะเนี่ยมันบวกกันปะเอ้ามันบวก
มันเปิดกันแล้วมันเปิดกันแล้วไอมอนเปิดแล้วไอมอนเปิดแล้ว
ไม่ใช่คิวมิลาเปิด
ไอมอนไอมอนไอมอนเปิด
ด้วย
มิลาไม่เกี่ยว
ใช่หรอ
นี่นะมันตีกันอยู่มันตีกันเล่นอยู่อะเราต้องช่วยไอมอนแล้ว
ไป
มอนมอนรอมามอนรอมามอนรอมาทางนี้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 เฮีย
รันไปรันเปิดเปิด
เฮ้ยมันก็มีเบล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 เฮียโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนกูใครวะ โอ้โหชาร์จเอ้ยโดนพี่
มาแล้วมาช่วยเรามอนมาช่วยเรามอน
โอ้โหจบเลยกูโดน combo เลย
ไอ้โดนไอ้โดนไอ้โดนมาดิ
รู้แล้ว
พี่มาช่วยแล้วคีนตีไปตีไปตีไป เฮ้ยยีรถดวง
เอาเอา คิวมันตัวเองเหมือนกันน่ะ
เออ
ไป
พี่น้องเลยเอลเนชั่นรู้ไหมพี่
เอาดิเอาดิ
อุ้ยยี่แหลกแหลก
เอาหนึ่งเอาหนึ่งโดนโดนโดน
พี่ชุดขาวเจ็บหนักชุดขาวเจ็บ
เออ
โอเคโอเค
เฮ้ยคิวหนึ่งเหรอมีหลายคิวจัง
เยอะเยอะมากเยอะเยอะมาก
โอ้โหมันมันเยอะมันเยอะกว่าห้าคนอีกแล้วมันเยอะกว่าเจ็ด
เออเออเออ กูรู้กูก็ลืมเป็นชี่อยู่กูลืมเป็นชี่อยู่กูลืมเป็นชี่กูก็ลืมเป็นชี่กิวอะไรลูล่าอยู่เหี้ย
เบลอะ
ชุดขาวล้มชุดขาวล้มไปจะไปล้มควันมันจะไปล้มควันมัน ลบลบลบจะล้มควันชักลบลบลบจะล้ม เผาอยู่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 ตีไปชักตีไปใหญ่มันอุ้มเผาอยู่เผาอยู่
ร้อยเหี้ยกูตายแล้วเหี้ย
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอะไรอะไรลูล่าตายหนึ่งอะไรลูล่าตายหนึ่งไก่ล้มอีกหนึ่งไก่ล้มอีกหนึ่งเผาแล้วเผาแล้วเผาแล้ว
พี่พี่ผมแตกว่ะ
โอ้โห
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เชี่ยมันอุ้มไปตรงนู้นว่ะโทษโทษโทษอยู่ไกลไป มันเล่นในเบลได้นะมันเล่นในเบลได้นะ
เดี๋ยวใครผมไม่รู้เรื่องหมดแล้ว
เบลเบลพี่เบลพี่อันนี้เบลพี่อุ้ยเซิร์ฟค้าง อุ้ยเชี่ยมันเปิดเบลมันเปิดเบลทับเลย
พี่ผมไปไม่ได้นะผมอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ยนะ ชุดเลเจนตกได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ เฮ้ยอะไรดีล่าล้มอีกเหรอ อุ้ยเซิร์ฟเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
ชุดขาวอุตส่าห์ล้มแล้วอ่ะผมแบกมันอยู่แต่ผมไม่รู้ไง
โอ้โหคอมโบดีเดียวผมตายเลยอ่ะ มันอุ้มผมแล้วอุ้มผมแล้ว
ตอนนี้กูกำลังไล่ฆ่าไก่อยู่เอาให้มันตายตายไป
ขึ้นฝั่งไปก็ได้ตีใส่ผมก็ได้ดูดมานาไปรัว
เดี๋ยว อยู่ในทุ่ม
เออเออเอาไว้เอาไว้
เฮ้ยมันเห็นผมมันไปละมันไปละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่ทัน
โอ้ของแต่งหล่นเลย
ผมจะตาย
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้ที่มันพิมพ์ไอ้โน้ตไอ้โน้ตไอ้โน้ตอะโน้ตแม่มึงอะไอ้เหี้ย
พี่ไก่บอล
ตาย
เหี้ยไอ้น้องตายยังน้องตายยัง เหี้ยลุมเฮ้ยมอนพี่เอง กูจะนั่งไฟไอ้เหี้ย
ไม่ไหวถึงน็อคมันได้มันก็มีเพื่อนช่วย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพี่ไปเผามันเอง
บวกเป็น
ไอ้น้องตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อืม
มาตอนบวกกันนะโค้ชนะ
อะไรนะ
มาตอนบวกจะจบแล้วบวกคือไอโรล่าเนี่ย
มันล้มไปหนึ่งตัวผมตีมันล้มไปหนึ่ง
ได้ เฉยเฉยเฉย
มันเหลืออีกครึ่ง ผมว่า
ไล่อยู่หนึ่งตัว
กูจะกำลังขึ้นดี
ผมก็ตามเรื่องนี้
แล้วสรุปคือมึงตายกันยัง
ยังกูยังไม่ตายกูไล่ตัวหนึ่งอยู่
ตายอย่างเร็วเลย
เอาโคงใครอ่ะ
ไปรอสรุปคนก็จะสู้แล้วคนก็ไม่รอเรา
เดี๋ยวเออเออมามา
เฮ้ยพี่บวกอยู่พี่บวกอยู่พี่อยู่กลางดงส้นตีนเลย
เฮ้ยใครใครเรียนจะไม่ได้บ้างอ่ะใครเรียนจะไม่ได้บ้าง
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมผม
โอ้ยเหี้ยเหี้ยมันเยอะมากกูอยู่กลางดงส้นตีนฮัลโหลเพื่อน
เอาหรือว่าเรียน
เอือกูล้มแล้ว
ไม่มีเรือใช่มะ
อุ้ยเอากูล้มเอากูลุก
เอา
เอือล้ม
โอ้
เหี้ยมันเยอะมาก
มันเยอะ
เฮ้ยผมรอด
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคือที่ใหญ่อ่ะ
เอือ แตก โอ้กู
มันไม่ใช่แค่คิวเดียวอ่ะ
อืม
มึงเห็นเปล่ามันไม่ใช่แค่คิวเดียวอ่ะ
น็อกไปก็กริบไม่ได้ห้าห้า
ใช
ห้าชีวิต
่ น็อกไปก็กิฟไม่ได้มันโคตรเยอะเยอะมากเยอะมาก